เอาละครับผมก็สวัสดีชาว Clash of Clans ทุกท่านด้วยนะครับผมพบผมแล้วนะครับผม Bos3100นะครับผม เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดด้วยบ้าน8นะครับผมด้วยชื่อบ้านนะครับผมบอสสายมินินะครับผมบอสซ่ามินินะครับผมอาฮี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 เอาวันนี้ผมก็จะมารีวิวแบบบ้าน8นะครับผมก็จะเป็นแบบบ้าน วอลและฟาร์มนะครับผมใช้วอลก็ได้ใช้ฟาร์มก็ได้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมที่ผมใช้มานานๆแล้วนะไม่รู้ว่ากันโอ้ผมลืมไป ฤดูกาลนี้มันเพิ่งรีไปนะครับผมเพิ่งรีถ้วยไปมันก็เลยดูไม่ได้ว่าเราป้องกันได้เท่าไหร่แล้วจริงๆก็ป้องกันได้พอสมควรนะครับผมสำหรับแบบบ้านหลังนี้นะครับผมก็จะเน้นกันไปที่สายอากาศนะครับผมก็จะมีป้อม Air Defense ที่เป็น island อยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ มี ป้อมเนาะ ป้อมจุดเด่นของมันก็คือป้อมยิงอากาศอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็บ้านที่อยู่เฉียงๆแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดศัตรูเข้ามาจากด้านนี้นะ ก็จะได้บ้านได้ยากขึ้นถ้าเกิดเข้ามาจากด้านนี้ก็จะได้3ดาวได้ยากขึ้นนะครับผม โอเคนะครับผมส่วนการกันได้ไหมครับมันก็กันได้นะครับผมกันได้จากพวกสายอากาศเนาะถ้าเกิดพวกที่สายพื้นแบบเนี้ย เนี่ยสายพื้นแบบเนี้ย มาตีบ้านผมมันก็จะกันค่อนข้างที่จะ ยากเนาะครับเนาะ มันก็จะกันได้จากสายอากาศกันได้สายอากาศได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมถ้าเกิดใครตีไม่เป็นคือจบเลยนะครับ โอเคแล้วผมก็จะพาไปดูนะครับว่าเขาตีกันยังไงกัน โอเคนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยาก ที่จะ จ้างผมตีวอก็จ้างได้นะครับผมที่ใต้ คำอธิบายก็ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ลองไปอ่านดูนะครับผมรับตีวอตีอีเวนต์ครับผม โอเคนะครับสำหรับบ้าน8 9 10 11นะครับผมสำหรับบ้านสูงๆนี่ผมยังไม่รับนะครับผมเพราะว่าผมยังตีไม่ค่อยโหดเนาะผมตีโหดจากบ้าน8 9 10 11โอเคนะครับผมโอเคสำหรับบ้านหลังนี้ก็ถ้าเกิดใครพร้อมรับชมแล้วก็ ไปชมกันเลย let's go เอาละครับผมก็ บ้านหลังนี้ก็เปิดมาด้วยนะครับผมมังกรเนาะสายมังกร โอเคครับผมเขาเลือกผ่าที่ป้อม เขาเลือกผ่าที่ป้อมธนูนะครับผมแทนที่จะป่าที่ป้อม ภูนะครับผมเขาไม่เลือกป่านะครับผมโอเคครับผม มังกร ลงมาซ้ายขวานะครับผมเท่าๆกันนะครับผมรู้สึกว่ามังกรเขาจะหนักไปที่ขวามือนะครับผมลงมังกรที่เยอะๆนะครับผมฮะ โอเค ดูแล้วผมที่จากประเมินแล้วมังกรน่าจะเดินอ้อมนะครับผม ตอนนี้ดำๆผมโดนเผาแล้วครับตอนนี้ โอเคตอนนี้โดนป้อม air defense ยิงแล้วครับผมยิงรัวๆแล้วครับ โอเคยิงไปแล้วครับผมปัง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 แล้วครับผมตอนนี้ ไม่น่าจะรอดนะครับผมขอคอรีไปเลยนะครับผมดูเลย โอเค ไม่น่าจะรอดนะครับผม บ้านผมเป็นบ้านร้างเนาะถังน้ำดำเต็มเป่งเลย โอเคนะครับผม เท่าที่สังเกตนะครับผมนะ ถังน้ำถังทรัพยากรเหลือเยอะนะครับผมนะเหลือ4ถังนะครับผม ก็ ฟาร์มค่อนข้างดีนะครับผมก็ไปดูไม้ต่อไปกันเลย โอเคสำหรับไม้ต่อไปนะครับผมเอาไม้หนึ่งนะครับผมสายเดินนะที่เขามาตีผมนะ แต่คนนี้ค่อนข้างที่จะตีโหดนิดนึงนะคุณนะ โอเคผมขอตีไปแบบรีๆแบบเร็วๆเลยครับ เขาเลือกผ่าไปที่ป้อม air defense แล้วก็ป้อม mortar หรือเปล่าผมไม่ดูไม่ทันนะ เมื่อกี้ บ้านนี้ไปวอได้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบแบบบ้านหลังนี้ก็ ใต้คลิปนะครับผมมีนะครับผมมีให้รับชม โอเคตอนนี้เขาสายเหลี่ยมนะครับผมเฮ้ยเขาสายเหลี่ยมนี่เขาไม่ได้สายตีบ้านแบบ 100% เขามาฟาร์มบ้านผมอะ โอเคแต่ว่าเขามาฟาร์มบ้านผมก็เกือบ 100% อยู่นะ 45% อยู่นะครับ ตอนนี้ยักษ์ เข้าไปตีเป้าผมนะครับผมเกือบจะหมดแล้วครับผมตอนนี้ก็ยักษ์ก็ค่อนข้างที่จะตายหมดแล้วครับผม คิงตีไปที่บ้านบ้านแตกครับผมอันนี้ เท่าที่สังเกตนะ เขาเป็นบ้านเวล9นะครับบ้านเวล9มาตีบ้าน8ที่ไม่ได้3ดาวนี่คือแบบตีได้ห่วยแตกมากเลยครับผมย้ำนะครับว่าบ้าน9ตีบ้าน8ไม่ได้3ดาวคือตีได้ห่วยแตกมากครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ เขามาตบเด็กนะครับผมนะถ้าเกิดบ้าน8กันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาตบเด็กอ่ะ เวลาน่าจะหมดครับผม บ้าน8บ้าน9มาตีบ้าน8ได้ไม่ได้3ดาวคือห่วยแตกมากครับ โอเค ไปดูอีก replay หนึ่ง ตี 30% เดี๋ยว replay หน้าเดี๋ยวผมจะเอา DC ที่เขาตี 100% ให้คุณดูนะ แบบบ้านนี้ค่อนข้างดีนะครับผมแบบบ้านหลังนี้ผมแนะนำไปที่ถ้วยไม่เกิน 1,800 นะครับ ตอนนี้มังกรเข้ามาแล้วครับผมมังกรเป็นตัวสีเขียวนะมังกรน่าจะเวล1นะครับผมนะ โอเค ตอนนี้เขาเน้น2ดาวนะครับผมแต่ไม่รู้ได้2ดาวหรือเปล่าดูตาม replay เมื่อกี้น่าจะได้ดาวเดียวนะครับเพราะว่าเขาเน้นเอาที่บ้านชัวร์ๆเนาะ นี่แหละครับเข้าทางบ้านก็จะได้ดาวเดียวแบบนี้แหละครับผม โอเค ตอนนี้ป้อม Air Defense Island นะครับผมก็ใช้ได้ดีมากเลย ไหนไหม ป้อม Air Defense ครับ มังกรตายหมดครับผม โอเคทางทรัพยากรเหลือครับน้ำดำก็เหลือนะครับผม โอเคเหลือเยอะเลย โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งที่เขาตีผมได้ 100% บ้างนะจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นสายเดินนะผมบอกแล้วว่าบ้านหลังนี้แพ้สายเดินนะครับนะ ถ้าเกิดเอาสายเดินมาตีร้อยง่ายมากครับผม โอเคแต่ว่า ผมไม่ได้ใส่ทหารแคนนะใส่ทหารแคนอยู่แต่ผมให้มันหลับไว้ทหารแคนเลยไม่ค่อยได้ออกมาได้ ครับ โอเคปล่อยยักษ์มาเป็นไม่เชิงหน้ากระดานปล่อยยักษ์แบบเป็นแบบมาแบบกระจุกกระจุก โอเคปล่อยคิงลงมาตามครับปล่อยระเบิดลงมาตามครับผมปล่อยระเบิดแบบห่วยแตกมาก ถ้าเกิดบ้านหลังนี้ ทหารแคนผมใส่นะ เขาน่าจะตีบ้านได้ยากขึ้นอันนี้ทหารแคนผมไม่ใส่ไง เพราะว่ามันเปลืองอะผมขี้เกียจขอบ่อย ผมเลยให้มันหลับไว้เวลาตีวอลผมจะได้กลับมาแบบใช้แบบเต็มที่เลย โอเค ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ตอนนี้ยักษ์และคิงไปแทงให้กับพ่อมดได้ดีมากครับ ถือว่าเขาลงเป็นครับผม โอเค เขาตีเป็นครับเขาตีเป็นครับ อย่างที่บอกนะครับผมบ้านใน Clash of Clans คือไม่มีแบบบ้านหลังไหนที่แบบ ไม่โดนตี 100% นะครับผม เพราะว่าทหารเขาออกเกมนี้เขาออกมาแบบสมดุลอยู่แล้วเนาะ ครับ เอาละครับผมก็การรีวิวบ้านผมก็มีรีวิวแค่นี้นะครับผม ก็สำหรับ บ้านหลังนี้นะผมแนะนำไม่เกินถ้วย 1,800 อย่างที่บอกไว้ถ้าเกิดเกินถ้วย 1,800 นี่ก็จะเจอบ้าน10แล้วนะเจอบ้าน10บ้าน9แล้ว ถ้าเกิดเขามาตีเราน่าจะโดนตบเด็กครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจติดต่องานตีวอตีเวนก็แอด ID ไลน์ผมมาได้เลยครับผมที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ บายจุ๊บๆ